สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องมาเด้อ มาสู่ชีวิตน้ำไข่เนี่ยพี่น้องไข่มาหวัดนี่แหละมือสอบไปสูงลุงกรุงเทพตอนนี้โพยวน โพอยู่ขอนแก่นแล้วมือเศร้ากระตกไปโพเบิกไฟอีกเลิศชีวิตเลิศมากวันนี้นะครับผมโตเกียวมิวสิกพี่น้อง มีแนวมาให้ติดตามอีกเดี๋ยวเอาเมื่อกี้เคยเพิ่งเปิดไฟอย่างข้างบนแต่เพิ่งปิดไปฟังมัน
เอาเขาเปิดทีละฝั่ง
เปิดเทศฟังเลย พี่น้องมื่อนี้ลูกๆร่วมตัวลูกๆโตเกียวมิวสิกรวมตัวแต่ว่าก็รวมตัวตั้งแต่กลางวันนั่นแหละเพราะว่าเขาซ้อมดนตรีกันเนาะพี่น้องเขาซ้อมดนตรีกันแล้วผมจะให้มาเบิ่งบรรยากาศก่อนว่าผู้ใดแน่ตอนนี้มีใครแน่เดี๋ยวจะแบ่งทีมอะไรยังไงเดี๋ยวจะให้ดูนะครับแต่ว่าตอนนี้ให้ดูว่าใครมาแล้วบ้างนะคะไปกันเลย
เช็คชื่อค่ะเช็คชื่อ
เช็คชื่อแล้ว คนแรกใครนี่อ่ะคนแรกน้อง
คนแรกก่อน
น้องเบฟที่อยู่กับพี่แอนอรดีใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้เบฟ
เบฟวงค่ายไหนอ่ะ
อันนี้
โตเกียวมิวสิก
เอาโตเกียวมิวสิกอ่า แล้วต่อไปน้องอังลาง ป้ามันอยู่สามสิบมือคุณเองสี่ลูกเอาขึ้นมา น้องน้ำตาลหวานน้อยเมื่อกี้ก็ไปกินชาบูมา
สวัสดีครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เอาตี น้องอะไรนี่
น้องพญาเซิงครับ
พญาเซิงหน้าไม่ค่อยเข้าแป้งไม่ค่อยเข้าหน้าน้องเราไม่อิ่มหรอ
ฟ้าฟ้ากันลวกๆมาเลยฮะ
นี่เป็นตาตุ่มๆเนาะ วันนี้เป็นไงบ้างซ้อมเพลง
ก็ดีมากครับผม
อ่า
หมายถึงดนตรีนะครับไม่ใช่คนร้อง
เอออันนี้น้องก้องมายุครับไป
สวัสดีครับบอลครับ
น้องบอล เฮ้ย Happy birthday to you Happy birthday to you พ่อบอลบีคนนี้มือแรกของแท้อันนี้ฟองไปซื้อ อันนี้น้องลีโอเจ้าของวันเกิดวันนี้นะครับค่ำคืนนี้เจอกัน น้องอะไรครับน้อง
น้อง น้องหมวยหยีครับผม
น้องหมวยหยี
น้องอาร์ตครับผม
จะมีทั้งอยากเป็นหมวยหยีฮักดอก อีพี่หน่ะคือแต่งยิ่งอยู่
ถูกใจ
เข้าพี่มาหลายแล้วน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิก
เสียง
ไปฝั่งโน้น อุ้ยตัดผมไม่เก็บบลูคักซาน น้องอะไร
เอาดังๆก่อนนี้ดังกว่านี้
น้องยูริโตเกียวมิวสิกครับ
เออ
ยูริ
เออมาค้าแข้งที่โตเกียวมิวสิกนะ
สวัสดีค่ะน้องสแตมโตเกียวมิวสิกค่ะ
เจ้าของผลงานเพลงกี่ล้านวิวนี่
สองร้อยล้านวิวค่ะ
สองร้อยล้านวิว เอามือนี่คือสวยเป็นนางสวย
โอ้ยจะกี่มิ
สวยเพราะว่าอาบ
ๆมีโซ่โอ้สวยเพราะอาบน้ำประสันที่แถมมา
ลูก
สวยเพราะอาบน้ำ
ปกติก็อาบน้ำลูก
อ่าต่อไปครับ
สวัสดีครับพี่ต้นโตเกียวมิวสิกครับ
สวัสดีค่ะน้องพียังโตเกียวมิวสิก
เอาคือ
ซีเกมโตเกียวมิวสิก
สวัสดีครับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกครับ
ชอปเปอร์เออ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 นี่แหละเอเนจีเขาชิสนา
ปิดมาปิดมา
มุดการทำ หมดครับ แม็กซ์ลานโตเกียวมิวสิกเมื่อคืนไปไหนมา
เมื่อเมื่อคืนอันไป ไปศึกษาดูงาน
ไม่น่าหรอเป็นหมองๆแล้ววันนี้เนาะ อ้าวต่อไปครับ
สวัสดีครับชินจังโตเกียวมิวสิกครับ
อุ้ยสุดสีชมพูของน้องซันทีลี สิมาอยู่มาอย่างเราพี่น้องเอาเดี๋ยววันนี้เขาจะแบ่งทีมเขามีทีมอย่างแน่อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้เราเป็นการแบบว่ามาเตรียมความพร้อมมาแบ่งทีมนะครับผมด้วยเขาแบ่งทีมไปแล้วแล้วก็จะมาแบบเออแนะนำตัวกันว่าใครอยู่ทีมไหนบ้างเป็นรายแรกวันจริงของเราวันที่สิบหกบอกไว้ก่อนว่าวันที่สิบหกนี่ เอฟ ซี อยากมามาได้
อ่า
บอสจะจัดเตรียมให้เลยจะทำเต็นท์ไว้ให้เพราะว่าได้ยินข่าวว่ามีแบบว่าบูธอาหารอีกตั้งเยอะแยะใช่ไหมเออเดี๋ยวบูธอาหารมาฝนตกสิวที่บอกไว้
มา มาฟรีไหมคะ
มาฟรีคือหน้างาน เอฟ ซี อยากมาดูอ่ะเดี๋ยวบอสจะเตรียมเต็นท์ไว้ให้ประมาณสามเต็นท์แล้วก็โต๊ะเก้าอี้ส่วนใครมีบ้านฮักใครแบบว่าจะมีแบบอาหารอะไรมาบ้านฮักน้องนั่นน้องนี่สิมีตัวไว้ให้เพราะว่าอยากมากหรอกผมบอกว่างสิไปบ้านคืนมันเกิดมาคือเนาะได้ยินข่าวว่ามันนั่นคือเป็นมหากรรมลงทานเลย
เริ่มเริ่มประมาณบ่ายสาม
ประมาณบ่ายสามก็คือบ่ายสองมาตั้งได้แล้วแบบแบบมหากรรมแบบอาหารของข้าวของหวานสิบหกนี่ อี พี ยี่สิบสี่ได้พี่น้องเออพี่น้องโตเกียวมิวสิกเป็นรอบแข่งขันฟุตบอลแขกรับเชิญสุดพิเศษเป็นใครบ้างพรุ่งนี้จะถึงจะเปิดเผยเด้อแม่นบอกกราฟิกเข้า ใช่ไหมฮะคุณป๊อก
ฮอกกี้เร็ว
ป๊อกกี้เร็วป๊อตเตอร์ป๊อตเตอร์เร็วเมื่อคืนไปไหนมา อยู่ห้อง
เอ่อทำงาน
ทำงานใช่ไหมแต่แป้งไม่เข้าหน้าเท่าไหร่นะวันนี้
เออ
สังเกตง่ายเลยพวกไปไหนมาแป้งไม่เข้าหน้านะครับพี่น้องแป้งขนาดบ้าบุญกูเขาเยือนบ่
พวกเขา
กูเป็นกูเป็นทรงหลวงเรียนจ้ากูเป็นผู้สู
สู้ไร
เตะบอลเตะบอลเตะบอล
เป็นพวกสูอ่ะนะครับผมจะมีทีมสีแดงให้พี่เดียวทีมสี
เตวัน
ใช่ค่ะ
แดง ตัดผ่ามายังดีพี่น้องผ่าดิผ่าไหมยังดีได้นี่ผ่าไหมอิตาลียังดีได้พี่น้องอันนี้สีน้ำเงินนะครับผม
ตัดด้วยเครื่องจากโรงงานนะฮะ
สนับสนุนโดยวันนี้ลำโพงไมมี่
ไม่มีไม่มีเข้าได้ตลอด
เออไมมี่เขาได้ตลอดมือนี่เขาเสียอย่างไงพี่เดียว
วันนี้เนื่องจากว่าวันที่สิบหกเราจะมีการแข่งขันนะคะฟุตบอลประเภทนี้บ่ดิเป็นฟุตบอลครั้งแรกของทีมงานโตเกียวมิวสิก
ครับ ในคอนเซปต์
โตเกียวแชมเปี้ยนชิพ
เออ
ศึกลูกหนังปังปุริเย่
ศึกลูกหนังปังปุริเย่พี่น้อง เจ้าขึ้นภาพด้วยว่าซี่เกมเตะบอลแบบ feel ชายแท้ ลีโอ feel ชายแท้ ก้องวายุ feel ชายแท้ ถ้าอยากเห็นชินจังเตะบอลลีลาแบบชินจังแบบวิ่งยังไงก็มารอติดตามว่าจะเอวหวานขาหวานไหมยกเอากวางวายุรีวิวดูชินจังเตะบอลแรงไหม อ่าอ่า โอ้อยู่เรื่องโนท่า
เออ
โอ้ถ้าเกิดออกปืนขอเรื่องโนท่าผลาสุมือกันดีไม่ต้องการที่เกา ต้องมาอันผู้บ้านผู้ใดผู้หนีมาเรียนเอปอจังสีวาสันเอาคู่ชิ้นจังก็หมดจังตีเอาตีคู่ชิ้นจังตีวาสัน สุมือนี่เขาไปยุ่งกันนะพี่น้องนี่แหละเขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาสนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราแจกผ้า
ใช่แล้วเพราะว่าเราก็จะแบ่งน้องๆออกเป็นสองทีมเนาะมีสีแดงอันไหนสีแดงสีแดงยกมือหน่อย
แต่ว่าบางจริงบอกเลยว่ามีเกสรับเชิญพิเศษด้วย
ใช
มีแขกรับ่เชิญศิลปินผู้ใดเนี่ยสิมาเดี๋ยวมูลสิโพสให้เบิ้งพี่น้องไม่ได้มีไม่ได้มีแค่โตเกียวนะจะมีรอบแบบบางทีถ้ามี เอฟ ซี เข้ามาอาจจะมี เอฟ ซี เข้ามาแจมแบบบ้านฮักอันนี้นู่นเออ
ได้ อ่า
อ่ะบ้านฮักส่งตัวแทนบ้านฮักเต้ายูริมาหนึ่งคนเข้ามาร่วมทีมสีน้ำเงินเอียงจะสีกับมี่
อาจจะรวมเตะน้ำกันกับ เอฟ ซีหรือจะให้
ใช่
เอฟ ซี แบบยิงลูกโทษอย่างเงี้ยอ่า
เอฟซีมาได้ย้ำว่า เอฟ ซี มาได้ตอนแรกตอนแรกกับพ่อเห็นผ่านมาเลยพ่อบอกว่ามานั่งดูอุ้ย เอฟ ซี มันอยากมาหลายก็เลยซัวกันถึงว่าเดี๋ยวจะกางเต็นท์ให้พร้อมเก้าอี้เลย
แต่แต่อาจจะอาจจะแจ้ง เอฟ ซี หน่อยนึงนะคะว่ามันมันอาจจะบ่หัวมันสีแดดบอฝนตกบออย่างสี
แต่มีเต็นท์หา
ใช่แต่มีเต็นท์ให้แต่ว่าพัดลมอาจจะไม่ได้สะดวกแบบมีให้อย่างกับเตรียมอุปกรณ์พัดลมมือถือมากก็จะดีนะคะ นะเพราะอากาศช่วงนี้เป็น อบอ้าวนิดนึง
ใช่ อ่ะพี่น้องซื้อบัตรจองตัวเด้อเดี๋ยววันนี้เราซ้อมกันเสร็จแล้วแบบว่ารันกันเสร็จแล้วเราก็จะไปเป่าเค้กให้น้องลีโออีกนะครับผมที่ที่ออฟฟิศโตเกียวมิวสิกอ่ะแจกผ้ากันเลยครับ
ถูกต้อง อ่ะสีแดงค่ะ
อ่ะแจกทีละทีมครับไล่ไปทีละคนเลยแทนทีละคน
สีแดงนะคะก็ประกอบด้วยน้องเวฟนะคะน้ำตาลนะคะน้องก้องน้องบอลน้องลีโอและน้อง เอียงก่อนบอเสื้อนั้น
มวยมวยหยี
มวยหยีโอ้
มวย
สีแดงสีแดงนะคะสีแดงความสู้ไหมคะ สู้ไหม
พี่กีตาร์เอเนจี
เอเนจีมีบอดี้เอเนจีมากไป
สีแดงตื่นยัง
ไม่อยากกดสวิตช์แข่ง
สีแดงตื่นยัง
แข่ง หักกันแน่
นอนหรือยัง
สุยานอนย่ำหลับนอนสุยานอน
แลนหนี
ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างอ่าพี่ปอขาแจกเลยค่ะสีน้ำเงิน
คนแรกคือ
ประกอบด้วยคุณชินจังนะคะ
คนที่สอง
น้องแม็กค่ะน้องชอปเปอร์ค่ะน้องซิดแรมน้องกีตาร์ค่ะ น้องสแตมค่ะและน้องยูริค่ะ
ตัวมาพี่น้องอันนี้คือเจนี่หลังเนาะ
เจนี่ลา
เดี๋ยวสกายตามมาสมาชิกยังต่างอยู่บางคนอาจจะถามว่าสกายไปไหน เจนี่เจนี่ลาไปเคลียร์เรื่องคอนโดที่กรุงเทพที่ถามว่าจะย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นแล้วนะครับพี่น้องแล้วส่วนสกายก็ไม่รู้เดี๋ยวจะตามมา
ใช่ เดี๋ยวตามมาค่ะ
นะครับผม ย้ำก่อนว่าวันนี้ไม่ใช่วันจริงบ่ต้องงงพี่น้องวันจริงก็คือจะคือคืนวันจริงมีอะไรบ้างวันจริงมีขบวนพาเหรด
อุ้ยถูกต้องอ่ะเดี๋ยวบอกน้องๆตรงนี้เลยบางคนอาจจะยังไม่รู้
เออเดี๋ยวผมว่าอยู่ในลำโพง
บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าวันจริงวันที่สิบหกที่จะถึงนี้
อ่า
น้องๆแต่ละสีนี่
อ่า
ต้องจัดขบวนพาเหรด
เอ
อ่
อ
ตะแลกแตกชึ่งเข้ามานะคะ
ก็คือวันจริงตอนนี้เต้นชึ่งเข้ามาได้ไหมประมาณสองร้อยชีวิต
ได
ขนาดพี่กีตาร์มาแล้วเอามาหนักคือแค่ครึ่งเดียวเด้
้ ค่ะ
จะเข้ามาได้ไหมล่ะพวกอุปกรณ์อุปกรณ์การแห่ของเราอะไรเงี้ย
อ่าต้องรอติดตามดูเพราะเราจะมีตะแลกแตกชึ่งด้วย
อ่ะมีอะไรบ้างวันที่สิบหกมีขบวนพาเหรด
ขบวนพาเหรดนอกจากสีแดงกับสีน้ำเงินมีขบวนพาเหรดของทีมงานโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี่เขาว่ามีเซอร์ไพรส์จากทีมเบอร์อ๋อ
เอ อ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ
หนึ่งในนี้เป็นดรัมเมเยอร์ไหมคะ
พี่น้อง เอฟ ซี มา เอฟ ซี สามารถมาได้เด้อแล้วก็มาชมขบวนพาเหรดมีพาเหรดมีการแสดงพิเศษในวันนั้นด้วย
ถูกต้อง อ่า
พี่น้องอันนี้คือโตเกียวแชมเปี้ยนชิพ
ถูกต้องนะคะก็
จริงๆ
นอกจากนั้นนะคะก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษเยอะแยะมากมายแล้วก็
ยังไม่ปล่อยของ
รวม ชายร่วมกันเตะบอลมาดูลีลาการเตะบอลของแต่ละสีกัน
พยานข่อยขายบัตรมาทั้งพี่น้องกับข้างกาปล่อยมือนี่ปล่อยมือนี่แอดมินข่อยไปอยู่หลายคนข่อยมามือข่อยจะติดปล่อยงูออกมือนี่มาห้ามปล่อย
เราก็ไปต่อเลย
ใช่วันนั้นวันที่สิบหกวันที่สิบหกมีอะไรบ้างพี่เดี่ยวมีการเดินขบวนพาเหรด
ขับรถทะเล
เห็นว่ามีมีใครนะมีความ
มีวงโยมีคทากรดัมเมเยอร์
คณากรไม่บอกว่าใครใช่ไหม
ชายต้อง
คณากรสวยสวยหรือสวยหรือหล่อ
ต้องต้องรอติดตาม
คณากรนี่พวกนี้ก็ยังอึ้งไปได้หลักว่ามาได้ไงแน่นอน
เออ
ใครต้อง เอาพวกนี้เป็นคือเป็นทีมนี่ปะเนี่ยเป็นมุดปะเนี่ยเป็นน้องมุด เป็นเดือนนั่นเหรอ แต่มันนักข้อของเด้อ อ่านะครับผมแล้วก็มีคาถาไอ้ก่อนคาชา
คทาคทากร
คาถากร
แต่ไม่เยอะนะไม่เยอะ
แล้วก็มีการ ขบวนจากทีมงานโตเกียวมิวสิกคอนเสิร์ตแอล
ด้วย
จี บี ที คิว หรอ
สายสารฝันสารฝัน
สารฝัน ต้องดูว่าพี่พี่อาร์มจะแต่งตัวยังไงพี่น้ำแต่งตัวยังไงคุณป๊อกกี้เร็วจะแต่งตัวยังไง
แต่สั่งชุดแล้วนะ
ปกกี้เร็ว
สั่งชุดแล้วอ่า
สั่งชุดแล้ว
แล้วแต่ละสี บริษัทจะตั้งมีงบให้เหมือนเดิมนะก็คือไม่ต้องไม่ได้ซีเรียสเรียกอลังการอะไรก็คือ
เอามวลมวล
เอามวลมวลเดี๋ยวเสียเสียงบมาไหนแบบแต่งตัวเดินขบวน
อ่า
ไม่ซีเรียสเรียกแบบอันนั้นเนาะ
ไปแบ่งกันอีกใครจะถือป้ายสีใครจะถือคทากรอย่างนี้
ใช่ แมน เดี๋ยวสิให้เงินไปอ่ะที่ที่เรียกไปสามร้อย
เออ
ที่เอาไปสามร้อยสมมติสมมติเอาไปสามร้อยน้ำตาลแต่เป็นน้ำเป็นนี่เล็กแบบเห็นเป็นแฟนตาซีได้ได้ขบวนผ้าหลีดอะไรแต่ผลงานของ
สามร้อยหารกันในทีมเลยจ้ะได้เลย
สามร้อย
เออ
หาหลายคนอยู่นะครับเราไม่ได้เปิดเผยราคาแต่ว่าเป็นราคาหลังไมค์แล้วรอบนี้เนาะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการประกวดแข่งขันแต่เป็นการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยอะไรนี่
สิ่งถ้วยจากบอสไงเรามีถ้วยเยอะมาก
แต่รอบนี้มีรางวัลเป็นเงินล้านไม่ได้แบบรางวัลใหญ่
อ่า เดี๋ยวรอสปอนเซอร์ก่อน
สปอนเซอร์เข้ามาเยอะมากสปอนเซอร์เข้ามาเยอะมากรออยู่ตอนนี้
ใช่แล้ว
นะครับผมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเขาบอกว่ามีอัดฉีดด้วย
มีอาชีพพร้อมพี่น้องเมื่อนั้นน่ะ
ตอนนี้อาฉีดไปแล้วสีแดง
จริงเหรอ
สีแดงนะสีแดงเขาบอกว่าอะไร
ลูกละห้าร้อยบาทค่ะ
ถ้ายิงเข้าลูกละ
ห้าร้อยบาทสีน้ำเงินลูกละพันค่ะ
ห้าร้อยบาท
หนูถ้าหนูเตะเข้า
เดี๋ยวนะสีน้ำเงินถ้าซีแกมเตะเข้าถ้าซีแกมถูกไหมถ้าซีแกมเตะเข้าให้หนึ่งพันบาทเออ
จะเตะเข้าไหมลูก
หนูต้องไปหัวกับโกสีแดง คนละห้าร้อย ไปดิว
อ่ะ พี่น้องเดี๋ยวรอติดตามดูดิยิงชักก่อนมาเลย
เอาเดี๋ยวก่อนจะเลย นะต้องมาติดตามว่าวันที่สิบหกจะยิ่งใหญ่แค่ไหน
วันนี้ทำอะไรบ้างครับรอติดตามพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเด้อรอบนี้เป็นรอบพิเศษเป็นรอบคือบอกได้ว่าโตเกียวมิวสิกอย่างเข้าสิบเห็นอย่างไรพี่น้องเบื่อไม่มีวันเบื่อและพวกเราจะปรับเปลี่ยนตลอดเวลาอีพี่จังสี่อีพี่ไหนเสื้อใครพี่น้องก็อยากที่เข้า
หรือหรือใครอยากชมที่อย่างแบบไหนลองพิมพ์กันเข้ามาดู
พิมพ์มาเข้ามา
อยากเห็นโตเกียวมิวสิกในรูปแบบไหนแต่วันนี้ก่อนที่จะไปถึงวันจริง
อะไรนี่
ก็ขีดไปเลย
ใครเป็นอะไรใครเป็นอะไร
ก่อนที่จะไปถึงวันจริงเดี๋ยวเรามาดูลีลา
เออ
ลีลาอ่อการเตะฟุตบอลของแต่ละสีก่อนเออ
ใช่ อาริโอมาที่ก่อน
ซีแกม
ที่แกโอ้
อาซีแกมซีแกมคิดว่าวันนั้นซีแกมจะเตะเขาลุกเขาเข้าประตูไปโลก
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยเตะบอลตั้งแต่เกิดมา
อันนี้เป็นการเตะฟุตบอลครั้งแรกใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเคตื่นเต้นไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าเตะไม่เป็นค่ะ
อย่าไปวิ่งกอดเขาการเตะฟุตบอลห้ามวิ่งกอดพี่เขานะลูก
ห้ามมาวิ่งกอดสีแดงนะคะ
เออ เขาจะแข่งขันกันแบบเป็นจริงเป็นจัง นะลูกนะ
อ่ะฝั่งฝั่งสีแดงบ้างตัวหลักๆน่าจะเป็นนี่
เฮ้ยพญาเสือเขาเป็น
ตัวเกรงในทีม
เขาเสียเรื่องเตะฟุตบอลนะพี่เดียวเออแอฟเอสอีแอ
อ๋อ
อีแอ
เตะบอลเตะบอล
เตะบอลสูง
มั่นใจไหมวันที่สิบหกว่าเราจะพาทีมเราไปยังไง
ดูหน้าค่าตาทีมของเราแล้วก็ โอเคครับผม น่าจะ ชนะทีมสีน้ำเงินได้แบบ นิ่มๆนวลๆแต่ว่าก็
ชนะนิ่มนวลชนะนิ่มนวลยังไงวะ
แต่ว่าก็ไม่ขาดเยอะไงมันสูสีมาก
โอ้
เห็นหน้าสีแดงแล้วโอ้โห
เออ
นี่ตัวเต็งเขาเลย มากับยูริยูริเขาไม่แพ้ใคร
เออ
ยูริเขาก็ไม่แพ้ใครอยู่แล้วก็มือโกนระดับโลก
เฮ้ยแต่ว่าทีมนี้เขามีผู้หญิงนะเขาเด่นเด่นกีฬาอะไรไหมเนี่ย
อ๋อ
อีนี่กินเก่งมาก
เตะบอลนะคะเตะบอลตั้งแต่ป สี่ นะคะ
ปาด
ไม่หรือว่า
คู่เตะระวังนะกกขาระวังกกขานะ
น้ำตาล หรือว่าน้ำตาลมาเป็น มาเป็นลูกฟุตบอลเอง
โอ้ย
เพราะว่ากลุ่มมาก
โอ้เตะบอลเก่งมาก
นั่น
นะคะเตะบอลเก่งมากตลอดได้ได้เป็นกองหน้าตลอดนะคะ
เออ
น้ำตาลนี่ที่เป็นที่เป็นไฟจอบเนี่ยผู้ใดเราหนาผู้ใดระดับนี้เออ
เออ
อ่าไปดูซิลีโอลูกเราจะเป็นยังไงลูกวันนั้น
เคยเตะบอลไหมเคยเตะบอลไหม
ประสบการณ์สิบสี่ปีที่ผ่านมาก็เตะเกือบทุกวันเลยนะ
เตะบอลเหรอคะ
กระโดดยาง
สิบหกนี้มั่นใจไหมสิบหกนี้
มั่นใจครับแน่นอน เขามีกีฬาหลายแบบมีฟุตบอลมีอะไรอีกนะมีกีฬาพื้นบ้านอีก
ใช่
แต่ว่ากีฬาพื้นบ้านแบบเราจะ
ต้องรอดูต้องรอดูมีกิจกรรมสนุกสนุกเยอะแยะมากมาย
เนี่ยน้องอาร์ตนี่เป็นกีฬาเป็นนักกีฬาทีมของอุดรเลยนะประจำจังหวัดเลยนะนี่
นักเตะแข้งทองของอุดรธานี
ขอเคล็ดลับวิธีการเตะเข้าประตูหน่อยครับ
การดอกบอลเนไหมคะ
วัดโซมาสิกับไปบ่เป็นนะจ๊ะประเด็น ในส่วนของฟุตบอลก็
โอ้
ส่วนของฟุตบอลก็ช่างมันนะครับผมอันนี้จะเป็นโฟกัสโดดยางแทนนะฮะ
โอ้ เดี๋ยวมาดูลีลาเดี๋ยวจะขอดูลีลาเตะบอลฝั่งนี้บ้างอุ้ย
สีแดงไปละ
เขามีตัวนี่เขาซ้อมมาหมู่บ้านเลยเนี่ย
ซ้อมเพื่อแต่ผมให้ลูก
แม่
จี
อิลีบอ
แม่ตัดให้
กลับมาทรงเดิมแล้ว
กลับมาทรงเดิมแล้ว
มั่นใจไหมยูริ
เอาด่า
ก็มั่นใจเติมเรื่องอยู่ครับผม
เมื่อวานเมื่อวานสอบเราเป็นยังไงเนี่ย
ซ้อมร่างกายว่าขั้นได้ป่านไหนครับแต่กับมั่นใจว่าชนะแน่นอนครับ
ปกติเคยเตะบอลบอลลงเตะบอลอยู่แล้วเป็นพิจิตอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผมไม่ได้เตะด่วนแล้วครับ
บริเตะด่วนแล้ว
พี่เตะทุกวันเนาะ
อันนี้เตะทุกวันไหมคะ
ก็เมื่อก่อนสอนก็เตะทุกวันครับ
ครูพละ
ทุกวันนี้ก็ส่วนมากก็ไปงานรับเชิญเดี่ยวครับ
เออดีกี่คู่พละเนี่ยนี่
ครูพละแล้วนี่
คู่พละจะพ่ายแพ้ไม่ได้นะคะ
ดีกี
คิดว่ามันมันคงจะแพ้ไม่ได้เพราะว่าศักดิ์ศรีเราก็เยอะอยู่เช่นกันครับ
มันคำคอนะ
ใช่ครับประสบการณ์ในการเป็นโค้ชในการเตะมันก็พอสมควร
เขามีประสบการณ์นะไปดูในเฟซเขาเลยเขาใส่กางเกงฟุตบอลฮัทหามนั่งลงเฟซอยู่อิงติ้งอยู่ยั่วสบายอยู่
ระดับคู่ได้หนีบ้างไม่ได้ได้นี่
ทายเราก็บอกกันก็มาอยู่ราคากันมาหันทานมาหันอยู่บ้านนั้นเนี่ยมือแต่ละรุ่น
อ่ะฝั่งนี้บ้าง
เป็นยังไงแบบนี้
เคยเตะบอลไหมคะ
จริงๆแล้วงานอดิเรกของพี่กีตาร์อีกหนึ่งอย่างก็คือพี่กีตาร์เคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อน บอลตะกัว
พี่กีตาร์วันที่สิบหกนี้คิดว่าจะเอาหัวลงอยู่ไหมครับ
แต่คิดอย่างนี้ก็เรื่องนี้เรื่องเดียวแหละครับบอลว่ามันจะเป็นแนวไหนแตกเนี่ย
ขอความกรุณาอันนี้ให้ให้ให้พี่กีตาร์ได้ไหมคะบอสหมวกกันน็อกให้นั่ง
ก็ต้องเรียน
ก็เป็นอย่างก็
คนเดียว
คือสิว่าเป็นใส่เครื่องมาก
ใส่หมวกกันน็อกใส่เสื้อชูชีพ
เสื้อชูชีพ
ไอ้ที่ที่ใส่แบบนี้ไม่ใช่อะไรนะ
เดี๋ยววันงานเราจะมีรถ ambulance มาจอด
หัวไว้กับดามคอ
สัญญาได้ไหมคะว่าวันที่สิบหกจะไม่มีอะไรแตกหักอีก
สาธุภาวนาช่วยกันครับทุกคน
อ่ะ
เป็นอะไรนะว่าเกียรติพี่ยาคน
เดียว สกายด้วย
ยิงเดียว
ยังไงบ้าง มั่นใจไหมฮะ
มั่นใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติของจังหวัดร้อยเอ็ดมาก่อนตัวค่ะ
โอ้ยกำลังสิเสีย
ตัวค่ะ
เออ แต่สู้ไหม
สู้แน่นอนค่ะดูจากหน้าตาได้
เกี่ยวอะไรคะ
ไม่เกี่ยว
หน้ามั่นไปก่อน เอออ่ะ
ไม่หนูค่ะไปแล้ว
เออแต่หนูสู้ไหมหนูต้องลงวิ่งนะ
ใช่ไหมมึงอยากไหมเนาะ
หนูต้องเตะบอลนะ
ไปขอท่าเตะหนึ่งท่า เฮ้ย
เตะเออเออเออ ชอปเปอร์ยังไงเคยเตะบอลไหมฮะ
เอ่อจะบอกว่าผมเล่นกีฬาทุกชนิดครับผม อันนี้จริงๆ แต่ว่าไม่ไม่ที่ไม่เล่นเลยคือฟุตบอล ใช่แต่ว่าวันนี้แหละครับผมก็พร้อมอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราเป็นสายเลือดกีฬาอยู่แล้ว เราไม่กลัวอยู่แล้วครับสีแดง
เออนักกีฬาอะไรนี่
เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลแบดมินตันเปตองตะกร้อ
ยกเว้น
ยกเว้นฟุตบอล
ก็มารอดูว่านักกีฬาวอลเลย์บอลกับ แบดจะเอามาเตะบอลยังไง อ่าน้องแม็กเคยเตะบอลไหม
อ่าเคยเตะครับเบิร์นะครับพี่น้องขอขออุปกรณ์นะครับ
เออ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 โชว์แล้วโชว์แล้ว อย่าไปไกลไรอย่าไปไกลไรตากล้องอันแรงมาก
ไม่อยากคือกลมตัวกลมตัวจะสารพัด
เออ เออ ไม่เข้านะครับ
ดูอาการว่าหัวเราจะเป็นเชฟ
เดี๋ยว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 ไปพึ่งเดี๋ยวไปพึ่ง เดี๋ยวเราช่วงนี้
เดี๋ยวขอขอให้แบบว่าแอบอ้อนแม่แม่แบบซื้อบัตรจองตั๋ว ทีมสีน้ำเงินลูกเอาบอกแม่แม่มาซื้อบัตรจองตั๋วมีอะไรให้ติดตามให้มาเชียร์มาให้กำลังใจลูก
อยากเป็นลูกบอลจัง
ไปครับ
โอ้ย
ครับก็วันที่สิบหกนี้นะครับก็อยากให้
ทำไมไม่ไม่
จริงๆตะโกน
ทำไม
ดัง
เอาวันที่สิบหกนี้นะครับกับมาเชียร์พวกเขาทีมสีน้ำเงินกันหลายๆนะครับสิบหกนี่อย่าลืมซื้อบัตรนั่นด้วยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทให้กำลังใจนี่โอ้ยมีแต่พูดเดฟฟุตบอลเป็นนี่นี่คุณน้อง โอ้ย
ทีมนี้ก็คัดหน้าตาอยู่แล้วอ่ะ
เอาปากเนี้ย
วันนั้นมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะ
เอ
อ ไม่แน่นะรถแห่อาจจะมาจอดเซอร์ไพรส์อยู่ข้าง
ครับผมก็ ฝากแม่ๆนะครับฝากแม่ๆทุกคนนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วไม่ใช่แม่แม่พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมฝากซื้อบัตรจองตั๋วนะครับอี
แม่แม่อะไร
พีนี้
ผู้นำคนเขาว่าเป็นแม่แม่
แมนเป็นผีนี่นี่มีแต่ผีกับน้องอยู่นี่นี่ครับผมกับฝากซื้อบัตรนะครับผมกลุ่มปิดของพวกเรานะครับ อี พี นี้ด้วยนะฮะกับเขามาให้กำลังใจพวกเราแล้วก็มาอัดฉีดพวกเราได้นะครับผมสามารถอัดฉีดได้นะครับผมเราที่แกมคาดว่าแต่จะเตะของประมาณสิบลูกครับ
ก็คือวันที่สิบหกเนี่ยเนาะบ้านทักมาได้นะมีเต็นท์มีอะไรเด้อ
ครับผม
เอฟ ซี เอฟ ซี เข้ามาชมได้เลย
ครับผมมารวมจอยแล้วกันด้วยครับ
ขอเสียงสีน้ำเงินหน่อยเร็ว ไป
ยุรีเบาแนวพนะ
ยูรีบอกแนวมาใส่ เอฟ ซี มา
ครับ พี่ๆน้องๆครับ ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาให้กำลังใจทีมสีน้ำเงินนะเด้อครับผมซื้อ ราคาบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผมฝากนะเด้อครับ
ครับผม ผู้ใดพูดเมื่อนี้กับสิมีมินิคอนเสิร์ตตอนแรกคือกันและมันเกิดน้องลิโอครับผู้ใดเขากุ้มมือนี่คือเบิ้งมินิเลยพี่น้อง คืนนี้เหรอ เอาดีๆใครปะนี่ โอ้ <laughs> ก็คือหมายถึงว่า วันนี้ตอนเป่าเค้กก็คือไม่ได้อยู่ในกลุ่มหรอกแต่ว่าตอนแบบ folk song แบบ เอฟ ซี ขอช่วง เอฟ ซี ขอเพลงช่วงแบบ privacy privacy ก็คืออยู่ในกลุ่มนะครับผมผู้ใดเขากลุ่มมือนี่ก็คือเหมือนแรก folk song ก็คือบรรยากาศน้องลิโอก็คือรับชมกันเลยอยู่ออฟฟิศแบบส่วนตัวส่วนตัวแบบแบบ exclusive นะครับผมป้ายสีแดงรออยู่
สีแดงสู้ไม่สู้ สู้ เออยังไงยังไง
สีนี้เขาเนี่ย
เอ้าโกกิอยู่สีแดงไม่ใช่หรอ
สีแดง
โอเคมานี่มานี่เร็วๆมีผ้าพันคอไหมนี่
แสดงว่าติดต้องการ
อ๋อจะจะนั้นเหรอ
ไม่มีค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็เป็นอ้าว อ๋อก็อยู่สีแดงไม่ใช่หรอ
อยู่สองสี
อยู่สองสี
ใช่น้ำเงินฝั่งหนึ่งแดงฝั่งหนึ่ง
เชียร์ทีมไหน
เชียร์ทีมไหน
เชียร์คนที่เตะเข้าเพราะว่าคนที่เตะเข้าก็จะมีเงินอัดฉีด
ค่ะ
ทำไมสนามนี้เปิดไฟใส่แต่โกกีครับนอกนั้นแสงไฟ
โอ้ยกูซ้ำกิน
เพราะว่าเขากินอะไรล่ะ
มิโซ
หาไปกินบ้าง โอเค เอาเร็วๆ present present สีเตียงก่อน
บ้านเดือนอยู่ด้วยกันหมดเลย
มาอยู่สีแดงหมดเลยงง
ใครจัดกลุ่มนี้
ใครจัดกลุ่ม
นี่ครีเอทีฟอยู่ไหนอ่ะแล้วบ้านดินอยากดาวก็อยู่นี่
ไปครับ
สวัสดีเพื่อนพี่น้อง จังไหนกะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม วันที่สิบหกนี่จอจอนี่นะครับผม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 
เอาไปเอาไป
โทษอัน จังไหนกับสิมีเซอร์เซอร์ไผ่พี่ไผ่น้องคือเก่าครับผมพญาเซิง พญาเซิงมีชุดเตะบอลบ่คือหมู
เออ
บอกไปเลย
เอา ว่าอาจจะ
เอาดีๆมีเซอร์ไพรส์ชุดเหรอ
จ้า
อย่าบอกนะว่าไม่ใช่ชุดธรรมดา
ไม่ใช่ชุดธรรมดา
เสี่ยวไหมนี่
อาซินัก
ขนาดชุดเตะบอลก็ปังแล้วนะพี่เดียว
มันจะเสี่ยวไหมนี่
อาจจะ นักก็ชุดว่ายน้ำกับเป็น
ว้าว
เพราะว่า พญาเซิงเฮ็ดได้วัสสุแนวเออบอกไว้เลยว่าเฮ็ดได้วัสสุแนว ฝากพี่ฝากน้อง
อยาก
ซื้อบัตรจองตัวตัวอย่าง ฮะ
อยากฟังลีโออย่างน้องบอดเบาบาง
เออ
มาเนาะ
บางคนอาจจะใส่ร่องเข่าสตัก แต่หนู
อะไร
จะไม่ใส่
เออ
เอาบอกแล้วรอดูในกลุ่มนะคะ
เอาไว้ตีเป็นมากีฬาสี
เวฟเวฟ
เพราะว่าสิบห้านาทีมันจะ
ครับ
ถ้ามันไม่มีดนตรีแบบกลอง
ฮะ
ตุ้มเออ
อ๋อโดนมาสดเลย
ฝากซื้อบัตรฝาก
อ่ะน้องเวฟฝากหน่อยน้องเวฟ
ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ วันที่ สิบหกใกล้จะถึงนี้ครับ ก็ฝากซื้อบัตรเข้ามาเป็น กำลังใจให้พวกเรานะครับสุดลูกหนังครับ
แบบปังปุริเย
ชื่อก็เรียกยากหน่อย อ่าฝากด้วยนะครับผม
จิงเกอร์เบลแหม
ได้ไหมอ่ะ